อย่าปาก อย่าปาก สิพากินบักหุ่งสุก อย่าปากพี่น้อง ทัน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  บักหุ่งผู้ใด คือมาหน่วยใหญ่แท้น้อ ว้าว ปะโถ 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 โอ้ย ได้ของดี ได้ของดีแล้วพี่น้อง มา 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 มีบักหุ่งกินหลอนหน่อยหนึ่ง สุกแล้ว ไป ไป อุ้ย แซ่บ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 พี่น้อง หน่วยบักใหญ่หนึ่ง หน่วยพันธุ์ฝรั่งพุ้นเด้นี่ อึ๊บ เด็ด เด็ด เด็ดได้ ค่อยๆ ค่อยๆ มันจะตก ตกแท้ ทันทันทัน อึ๊บ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย แซ่บๆ มาเนี่ย ปลูกเอง ปลอดภัย บักหุ่งเจ้าของเองพี่น้อง ไป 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 ไปเลย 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 หวานกึบเลยบัดนี้ สำรวจ สำรวจ โอ้ย คือมีกลิ่นมันเหม็น ตุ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 ขึ้นมา ว้าย แป๊ว ว้าย เป็นแนวนี้บัดนี้พี่น้อง เว้ย มันสิกินได้กินอยู่บ่ล่ะนี่ บักหุ่งนี่ แป๊ว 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 หม่องอื่นดีเบิด ว่าอยู่ มันคือกลิ่นตุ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  เอาไว้โดนหลาย มีหน่วยเดียวแพงไปกิน สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดล่ะ แป๊ว เว้ย เอาไปลองปาดเบิ่งพี่น้อง ไป ไป ไปลองปาดเบิ่งเป็นตาบ่